ขอเก็บภาพนะครับ
เก็บภาพหน่อย
ขอเก็บภาพนะครับยิ้มมานะครับ
ไม่ต้อง
ชอบน้องจีจี้
1 2 3เฮนะครับ1 2 3เฮ้ ขอบคุณครับ
ต่อไปนะคะเป็นทีมของห้วยน้ำเที่ยงนะ
ห้วยน้ำเที่ยงครับห้วยน้ำเที่ยง
ที่สามนะห้วยน้ำเที่ยงครับผม
ห้วยน้ำเที่ยงวันนี้ต้องไลฟ์สดครับคลิปเต็มนะฮะ เกือบเกินฮะอีกคลิปหนึ่งไม่ได้ลง ไลฟ์สดเลยฮะ
นี่ครับห้วยน้ำ
ห้วยน้ำเที่ยงครับ เอ้า
ทีมอาบน้ำ
เอ้า เด้งมุด
เหมือนกันเลยนี่ค้างเลย ไม่ได้เลย
ถือซองด้วย
เล็กน้อยๆนะคะ
ใครได้ซองกลับบ้านก่อนเลยนะครับ
ไม่ได้เลยค้างเลย
ที่สาม
อ้าวจับภาพหน่อยครับ ยิ้มหน่อยครับ ยิ้มหน่อย
1
1 2
ถ่ายลงไปกลุ่มเลยนะ
1 2 3
ถ่ายไปแล้ว
เอาเฮนะครับเฮหน่อย1 2เฮ
ครับ
ครับ
ต่อไป
นี่ก็ทีมกีฬานะครับ FC นะครับก็รับรางวัลกันนะครับรางวัลที่1ที่2ที่3ที่4นะครับถึงที่5
มาเลยครับ
FC
มาครับมาเลย
มาเลยครับตัวแทน
มีรางวัลชมเชยรางวัลปลอบใจให้
ได้กันทุกคนนะคะไม่ต้องแย่งกันนะคะ
มีวัยรุ่นทำไมเนี่ย
เอาเข้ามาจุ่มเข้ามาจุ่มกันเลยนะครับ เข้ามาเลยนะครับ ไม่ต้องอายนะครับ
เจลล้างหน้า เจลล้างหน้าให้ทุกคนถือ
อันนี้เป็นเจลล้างหน้านะลูกนะ
ถือ
เอายิ้มหล่อๆสวยๆหน่อยครับ
โอ้โห
น่ารักทั้งนั้นเลย
คำนะครับเจลล้างหน้า
พอกันไหมเนี่ยพอกันไหมเนี่ย
มีขาดอีกสอง
อีกไหมอ่ะ
ขาดอีกหนึ่งครับขาดอีกหนึ่งคน
ที่บ้านป้าเอาไว้จ้ามาก่อน
เจลล้างหน้า
เจลล่ามหรือเปล่า
เจลล้างหน้าครับเจลล้างหน้า
เจลล้างหน้านะครับ
ล้างไปหน้าจะขาวนวล
นะครับ
หอม
สดชื่นก็พอค่ะ
แม่ช่าง
เป็นรางวัลปลอบ
ใครจับซองด้วยลูกจับซองด้วยจับซองด้วย
เป็นกำลังใจปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ เย้เย้เลยค่ะ
1 2 3
เย้
ดูฉันถือกล้องอยู่นะ ทีมไหนต่อครับ
จะไปทั่วหน้านะครับ
สรศรี
สรศรีครับ
สรศรีนะครับสรศรี เอาเข้ามาจุ่มกันเลยครับ ไม่ต้องอายครับ ยิ้มยิ้มเลยครับ
ยืน เรียงกันเลยครับ
เข้ามาเลยนะครับเอ้ย
เจลอาบน้ำเขาเจลล้างหน้าเหมือนกันเจลล้างหน้านะจ๊ะ เจลล้างหน้า
มีทั้งขนมมีทั้งเจลล้างหน้าแล้วก็
ถือไว้ก่อนครับถือไว้ก่อน
ป้า
เงิน
เก็บไปเก็บไว้เก็บไว้
ยุ่งเด็กตองจ้ะ
โชว์โชว์โชว์
ไอ้ปิ๋ม
โชว์โชว์โชว์
เป็นรางวัลปลอบใจเล็กๆน้อยๆนะคะปีหน้าเอาใหม่จ้า
ครับ1 2
หนึ่ง
2
มันจะออกศึกยังไงไม่รู้
<laughs>
บ้านจำปาดงหมู่หก
ออกศึกสามัคคี
หมู่หกครับหมู่หก
ที่บ้านมีอยู่เนี่ยจะเจอแล้วไง
ยังเหลือหลายกินน้ำ
ถ้าขนมถ้าไม่พอเด็กๆมาเอานะครับ
พอดีเลย
ขนมถ้าไม่พอเด็กๆถ้าไม่พอ
เด็กน้อยนะครับผมพ่อมาเอาเด้อ
รับแทนรับแทนได้ครับ
พอไหมลูก
แรกนะ
แบ่งกันนะลูก
ตัวแทนจำปาดงเหนือ
แจกขนมเด็กๆเพียบเลย
รับแทนจำปาดงเหนือเดี๋ยวจะไปมอบให้ค่ะ
รับแทนครับ
ป้าแตนยังไงครับ ไปไหนละ
การมอบรางวัลนะครับเดี๋ยวก็ล็อกภาพไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอเกี่ยวล้างหน้าก่อนนะ
แล้วนะ
ครับ
จบ กีฬานะครับ ก็จะมีการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อนะครับ FC แล้วก็ ฟุตเลบอลนะครับฟุตเลบอล วอลเลย์บอลเนาะ
วอลเลย์บอลสนุกมากวันนี้นะ
อืม
นักกีฬาก็เต็มที่นะครับ
อ้าว
กลัวไม่พอ
เดี๋ยวรออีก5 วินาทีครับ
ร้อนเดี๋ยวหน้าดำเขาได้เงินรางวัลตั้งแต่
อย่างเดียวครับ